เอาเลยเนาะเนื้อแดงจึงคืงอยู่
โอ้
ขา เลือดย่อยสะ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 มาเนาะ
ที่
ครับ
อ้าวสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีแอดมินและสวัสดี
พี่น้องเอ้ย
FC ทุกท่านที่ติดตามพ่อเพชรไก่ย่างเนาะ
ครับ
กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ
โอ้เรียบร้อยตัวอิ่มแป้เหมือนเดิมมาที่นี่ทีไรเนี่ยโอ้โหท้องอิ่ม
ยังไงแซ่บ แซ่บคือเก่าบ่ตำหงไก่ย่าง
แซ่บคือเก่า กินย่ำได้แซ่บย่ำนั่น
โทษด่วนพี่น้อง
อิ่ม
โทษด่วน
ฮะ ทูดวนเล่นบ่
โทษด่วน
โอ
ฝัน้ดีขนาดเมื่อคืนว่าซั่นเด้พี่น้อง
ดี
ฟ้าวมาเด้อว่าซั่นเด้
โอ้
เออ
มากอะให้กินข้าวก่อน
เออ
ให้ใจเย็นก่อนค่อยเว้ากันว่าดิ
สิลืมฟ้าวมาเอา
โอ
มันก็
้
สายด่วนว่าซั่น
เออ ว่าจังไดก็ฝันจังไดก็
ก็
ปล่อยเลขชุดนี้ออกไปนี่ ฝันดีเลยแมันบ่
ครับ
เอา
เขา
เขาว่า
เอาเนื้อมาให้ตัวเขาแบกขางัวมาให้
เฮ้อ ป้าโท
อ๋อตัว
แต่ฝัน เมื่อคืนนี่บ่ได้มีตัวเลขหยังเด้
แต่ว่าได้สิ่งของ
แม่นเพราะคนไว้ คนหลายหลายนั่นน่ะ
เออ
อยู่ใน แปดบงนั่นน่ะ
เออ
คือก็เจ้าจัดงาน บุญยังบุบ่ฮู้
อยู่ในความฝันของเฮา
แม่นมีคนแบก เนื้องัวพาเข้ามา
โอ้พาวง
แบกขาน่ะ
แบกขาหน้าคือขาหลังนี่
ขาหลัง
โอ
โต
้
ขาเดียว แบกมา บ่าไอ เอาผู้ใดสิเอานี่ท่าน
เออ
เออ
บ่มีคนได้ยินจักคน
เออ
โอ้
บาดนี้ย่างพามาหาผมเนาะแบกมาให้
เออ เออ
ห่วยเอาเลยเนาะเนื้อแดงจึงคืงอยู่
โอ้
ขาเลือดย่อยสะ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 มาเนาะ
ที่
โอ้โท
ว่าเอา ห่วย ไฟเพชรเจ้าพ่อเนี่ยท่าน
กูถามซ้ำอีกต่างหาก
ห่วยเอา เอาสนอก
เออ
สนอกว่า
เออ
ในความฝันน่ะ
เออ
นั่นน่ะ
เอาเลยแบกเอาเลย
เอาตัว ฮะ
แบกเอาเลยบ่
ก็เอาแล้ว
เออ
เอา
แบกขึ้นบ่าบ่
ฮะ
แบกขึ้นบ่าบ่
แบกขึ้นบาแล้ว
โอ
แบกขึ้นบาเขาให้ก็เขาก็แบกใส่บา
้
ย่างต่อแล้ว
ไม่หิวบ่ได้ที่ขายไงติ
เออ
มันต้องได้แบกเอาเลย
ต้องแบกอย่างเดียวขาง่วงมันหน่อยๆเนาะ
งาน ล้างแอนไปคุณแล้ว
โอ้
แต่ว่า
หืม
เนื้อนี่แดงจึ้งครึ่งเลย
โอ
ที่
้
คิดว่ามัน เลขที่เฮาปล่อยไปมันน่าจะเข้าแล้วล่ะ
โอ้เกี่ยวแกกับเลขที่เฮาปล่อยออกไปคลิปแรก
แม่น
คิดว่าเลขนี่เข้าแล้ว
แม่น
เพราะว่ามีของใดของหยังป่านนี้
ตอน เลขเฮาออกช่วง
เออ
ตองวัดเนาะ
แม่นแม่น
นะ
ที่อันอิหยังก็พระมาเขียนให้บ่
อัน
ศูนย์หาย
เออ
อยู่เทิงผู้นะ
เออเออ
เพิ่นอยู่เทิงผู้
เออ
ขึ้นไปหาเพิ่นเทิงผู้น่ะ
เออ
เพิ่นก็ <coughs> ศูนย์ให้ว่า อัน
งวดที่แล้วให้เลขเป็น
ขี่รถคันดำขึ้นไป
เออ
ขึ้นขี่รถอัน3061ขึ้นไป
เออเออเออ
อ่า
เทิงภูไปหาเพิ่น
เออ เออ
ว่าเอ้าพากันมาหยัง
อืม
ก็เลยว่ามาขอเลขแล้ว
เออ
เป็นหยังคืออั่นบ่เอาให้แล้ว
เออ
เออ
ศูนย์ให้แต่ว่าผมไปกับผู้ชาย4คน
เออเออเออ
ครับผม
ไปรถคันนั้นไปนะ
เอออืม
นั่นล่ะ ก็ปล่อยออกไปแต่ช่วง ตองวดเนาะ
แม่นแม่นอืม
มันก็มี4 5บ่หรือหยัง
เออ 45 46ว่าอายุเพิ่นก็64ปี
เออ
50 46ปีคืออะไรเนี่ย
บ่ อันผู้ชาย
เออ
ไป4คนแหม
เออเออ
ผู้ชายไปนำกัน4คน
เออ เออ
ไป นำรถอันคัน3061เนี่ย
เออเออ
นั่นล่ะ
เออ
ก็เลยตีเป็นเลขออกมาแล้วเพิ่นเขียนให้เพิ่นเลยว่าเอ้า คือ พากันโง่หลายเอาให้ก็บ่ พากัน รู้จักเอาว่าซั่น
อ๋อ
เพิ่นก็เลยเขียนให้ใหม่
อืม เออ
อ่า
111แล้วก็คูณ2ไว้จังซี่นะ
เอออืม
นั่นล่ะมันเลย
เออ
ตีเป็นเลขออกมาตามที่
อ๋อ
หั่นล่ะตามที่เฮาออก
เออเพราะว่าหนึ่งกับสามตัว
ครับ
ก็เลยตีเป็น316มาแต่เขาปล่อยคลิปตรงวดมา
ครับ แม่
มันสามตัว
เพราะ เออหนึ่งสามตัวเด้
อ
อืมื
ม
บัดนี้พอเพชรก็เลยมาฝันว่าเขาเอาเนื้องัวมาให้บัดนี้เอาขางัวมาให้
ครับ บัดนี้
อ่า
มันมี FC หาลางคนเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นเบิ่งคลิปแล้วเพิ่นว่า
อ่า อ่า
คือบ่บอกเลขจักเทื่อแหน่เพิ่นว่าจังซี่
เอาบ่บอกจังได
อันมีแต่เว้าคือบ่บอกเลขจักเทื่อแหน่เพิ่น
เออ
เพิ่นคือสิเบิ่งบ่จบล่ะติคือ
อ่า บ่จบเพิ่นก็ฟ้าวหาเลขติ
มันต้อง
อ่า
ต้องเปิดเบิ่งให้มันจบ
อืม
ว่าตัวเลขมันสิอยู่ท้ายคลิป
อ่า
แม่นบ่
ครับผม
ตัวเลขมันสิอยู่ท้ายคลิปมันสิขึ้นโชว์
อ่า
กระดาษให้เห็นอยู่
ก็คือ ให้เว้ารายละเอียดความฝันสู่ฟังก่อนพี่น้องที่ไปที่มาเนาะเพื่อพี่น้องอยากแปล เพิ่นฝันจังซี่ให้เพื่ออยากแปลห้ามีความคิดเห็นต่างกันพี่น้อง เนาะ
ครับ
ถ้าตัวเลขก็โชว์ให้ ก็ไปเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งคลิปให้จบพี่น้องเนาะจะได้เห็นครับผม
นั่นล่ะ FC เพิ่นถามมา
อ่า
ว่าเป็นหยังคือบ่บอกบ่มีตัวเลขให้เบิ่งจักเทื่อว่าสิ
ว้าย
อ่า
โอ้ย
แสดงว่าเพิ่นเบิ่งบ่จบ
แม่นแม่น
อืม
เพิ่นเบิ่งบ่จบเพิ่นก็อยากเห็นแต่ตัวเลขโลด
เนาะ ตัวเลขมันอยู่หม้องใดบัดนี้อยู่ท้ายคลิปบ่
อยู่ท้ายคลิป
อืม
ดูให้จบนะครับ ตัวเลขอยู่ท้ายคลิปครับ FC ครับผม ผมมีผู้ใดเอาไว้หน้าคลิปหรอกครับ
เออ
ขึ้นต้นมาปุ๊บยกตัวเลขกันจักมาได้ใส่พอดี
เอาเด็กไว้ใส่ตี
เออจะได้มาได้ใส่
ลอกเขามาบ่ตี
เออ
นั่น
ก็ที่ถามหน้าถามหลังอีกกันบ่ล่ะ
เป็นปัญหาอีกพี่น้อง
เออก็ต้องเล่ารายละเอียดก่อนว่าเป็นไปมาอย่างไรคนค่อยโซ่ตัวเลขได้นะครับเนาะ
เออ เออ
ต้องเข้าใจบ่แม่นท่านบ่ซั่นก็เจ้าก็ไปนั่งซักเอาที่ซั่นน่ะจะได้เร็วหลายเนาะ
ตัวเลขที่โชคให้เบิ่งอยู่นี่คือมันบ่แม่นเลขคำนวณ
อ่า
ครับ
ครับ
มันเป็นเลขที่แปลออกจากความฝัน
ครับอืมอืม
อืม
ทีนี้ กะที่นี่ความฝันบางเทื่อ เฮากะ บางเทื่อเฮากะ
เฮาก็เล่ารายละเอียดฝันจังใดมาจังใด
แมน ครับ
คา FC ไปตีเอานำ
อืม
แมนให้
ครับผม
FC เตียวนำ
ครับผม
ครับ
ก็เลยเป็นที่ไปที่มาตัวเลขจึงอยู่ท้ายคลิปตลอด
ครับ เอา มาคลิปนี้เอามาโซ่ให้เพิ่นเบิ่งกันอยู่ใส่
ฮะ
<laughs> ตัวเลขเที่ยวเพิ่นสิ
โซ่รถบ่
เอาแบกขางัวนี่ก็คือว่าตัวเก่านี่บ่
ฮะ หัวกาตัวเก่านี่ล่ะ
โอ
เพราะว่า
้
มันเพิ่นบ่ได้เขียนตัวเลขให้เด้
โอ้คือ
อ่านี่ก็
คล้ายๆเพิ่นมาย้ำให้
เออ
ว่าเลขนี่เขาแล้วแม่นบ่
นี่แต่ว่า เขาฝันดีซื่อๆบ่
ครับผม
เออ
หลังจากที่ออกคลิปแล้วเขาฝัน
อ่า
เออ
ดี
เออ
ฝันดีก็ แต่ว่า
ก็เลยมาเล่าความฝันให้ FC ฟังนำ
มันต้องได้โชคแล้วล่ะ
ครับ
นั่นบ่
ครับ
ต้องมีโชคในหันแล้วล่ะ
มาเล่าความฝันให้ FC ว่าหลังจากปล่อยเลขไปแล้ว
ครับ ครับ
ครั้งที่สองฝันดีครับ
ครับ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ครับ FC ครับผม FC กับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ทางทีมงานนี่ก็คือเป็นเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ
ครับผม
พอเพจเพิ่นก็ให้แนวทางซื้อเด้
เออ
สีมักสีชอบก็ขึ้นอยู่กับ
แม่น
FC ทุกท่านทุกคนเท่านั้นครับ
เอา ที่ตามความฝันให้
ครับ
ครับผม
ซื่อๆ
ครับผมอันนี้ คลิปนี้มาติดตามความฝัน
ครับ
ว่าฝันดีบ่
ครับ
นะครับเนาะหลังจากปล่อยเลขชุดนี้ออกไปแล้วก็สิมีบ่หลายตัวหรอกครับ FC ครับผม ให้แล้วเนาะ
ครับผม
เอา
เลย บางคนบางท่านนะ
ครับผมอันนี้เป็นย้ำจักหน่อยครับ FC ครับผม
เลขเต่าโกนนะ
เลขเตาโกครับผมเป็นย้ำสักหน่อยเนาะครับเนาะ
อืม
ย้ำความฝันคือฝันดีคักแล้ว
อืม
แล้วก็เรียกว่าเลขนี่พ่อเพชรก็ว่าได้แบบมันต้องอยู่ในนี่แหละแต่ว่าจักสิเป็นชุดใด เพราะว่ามี3ตัวอยู่คือ111 FC กับพิจารณามันว่ามันเป็นไปได้บ่11นี่
อ่า อืม
นะครับเนาะแล้วว่า316นี่พิจารณาเบิ่งครับ FC ครับผมบ่แม่นว่าเฮาสิเว้า ว่าจังซี่จังซี่มันบ่คือปุ๊บก็ขึ้นอยู่กับความมักความชอบครับ เฮามักเฮาก็จัดเฮาขัดเฮาก็ผ่านถ้าเฮามักเฮาชอบปุ๊บเฮาก็ กดไลค์กดแชร์กับทางทีมงานแน่ครับ FC ครับผมขอกำลังแรงใจจาก FC ทุกท่านทุกคนนั่นแหละนะครับเนาะ
โชคดีสุขสุขคน
ครับผม
โชคหมานสุขสุขคนครับ
คือตัวเลขมี316แล้วก็2ตัวที่พ่อเพชรตัดไว้ให้นะครับเนาะมี54 64 06อาจจะเป็น ชุดล่างก็ได้ครับพี่ผมหรือว่า316อาจจะเป็น3ตัวตรงๆก็ได้เพราะว่าแบกขางัวได้ขาบางไงเองเด้
โอ้
ว่าเป็นเลขบนบ่
มา
จังหวะนั่นแล้ว
แบกเทเลอเทเลอมา
316เนี่ย
เชิงเขาเป็นบนบ่
โอ้มันอาจเป็นบน2ตัวเนี่ยอาจจะเป็นล่างเนาะ
แมน
ครับผมเอา
เอา
พิจารณามึงเด้อครับเด้อ FC ครับผม
โอเคโชคหมานสุขุสุคนครับ
ครับเห็นบ่ล่ะครับพัดว่าบ่เห็นเดี๋ยวเลย
<laughs> นี่ตัวเลขที่
ครับ
ไม่ได้บอกเลขได้บอกความฝันเนี่ย
ครับเว้าความฝันให้ฟังนะครับเนาะ เอา
ขอบคุณพอเป็นอะไรครับผม
ครับผม
ครับครับ